ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สายวันนี้จะมีข้อมูลข่าวสารมาเรียนท่านที่เคารพว่าในเรื่องของการเปิดช่อง YouTube เพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง คือช่องปูตา SMY นะครับ เพิ่งจะเปิดวันนี้วันที่ 9 เดือนกรกฎาคม 2567 วันนี้เปิดเป็นวันแรกนะครับ ท่านอย่าสงสัยว่าเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาทำไมอีก มีอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ใช่ มีอยู่แล้ว2ช่อง คือช่องสวนมัคคสุยตา แล้วก็ช่อง Sanghkata Makkayarn 2ช่องนี้ เดิมทีนั้น รวมข้อมูลข่าวสารมาอยู่ใน2ช่องนี้ด้วยนะโดยจะยึดเสียงธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่เพื่อธาตุภิกขุนั้นเป็นหลัก แล้วเมื่อมีข้อมูลข่าวสารอื่นๆก็เอามาลงใน2ช่องนี้ด้วย นอกจากลงใน YouTube 2ช่องนี้แล้ว ยังไปลงอยู่ใน Facebook ของดอกโมกโคกศิลาด้วยนะเพราะฉะนั้นเสียงธรรมท่านเจ้าคุณหลวงปู่นี่อยู่ใน Facebook ดอกโมกโคกศิลาแล้วก็ไปลงอยู่ใน YouTube ช่องสวนมัคคสุยตา แล้วก็ Sanghkata Makkayarn เนี่ยเสียงธรรมหลวงปู่จะไปอยู่ทั้ง3เพจนี้นะครับ ทีนี้ใน3เพจนี้นอกจากจะมีเสียงธรรมของท่านเจ้าคุณหลวงปู่เพื่อท่านแล้ว ก็อาจจะมีเสียงธรรมจากพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาลงด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ใดที่สนใจเรื่องผลงานของวิชาชีพครูนะครับ คลิกเข้าไปดูใน Google Drive นะครับ ซึ่งก็จะมี QR Code โชว์ให้ท่านดูนะครับ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code นี้เข้าไปดูผลงานวิชาชีพครูได้นะครับ ซึ่งกับผมเอาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา การผลิตผลงานทางวิชาการ การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ไว้อยู่ใน Google Drive ท่านก็สแกน QR Code เข้าไปดูได้นะครับ ส่วนช่องที่เปิดใหม่คือช่องปูตา SMY นะครับ จะเป็นที่รวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้อคิดจิตใจจากกับผมเอง แล้วก็เป็นข้อมูลข่าวสารว่าเรื่องการศึกษาของเด็กๆในโรงเรียน กิจกรรมต่างๆของครูและก็นักเรียนในชุมชนในสังคมนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น นะก็จะมาลงไว้ในช่องปู่ตา SMY นะครับท่านผู้ใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ คลิกดูที่ ช่องปู่ตา SMY ของ YouTube นะครับแต่ถ้าท่าน จะไปติดตาม เกี่ยวกับมรดกธรรม ของพระเดชพระคุณที่คุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ไปคลิกที่สวน มัคคเสียตาหรือ ช่อง Sanghkata Makkayarn ช่องใดช่องหนึ่งท่านก็จะได้ติดตาม มรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ สารที่นำมาเรียนฝากท่าน ในวันนี้ <laughs> เพื่อท่านจะได้รับทราบ ท่านที่เป็นญาติมิตร จะได้ติดตามได้ ถูกช่องถูกทางนะครับนี่คือสารเรียนฝากท่านวันนี้ นะก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามชมในโอกาสนี้ด้วยและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ข้อมูลข่าวสารมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เสียงธรรมของท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ข้อคิดจิตใจอื่นๆ ที่กระผมนำมาฝากท่านเรียนว่านี่เป็นสารอาสาสมัคร เพื่อแผ่นดิน สิ้นชีวิตยังไม่ตาย <laughs> ครับขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ